สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ สำหรับหวยลาวสตาร์ก็เจอกันแน่นอนครับ 1 วันคือวันอาทิตย์ครับ แต่ก็ ไม่ได้รันยาวครับไม่ได้รันยาวก็เลยไม่รู้ว่า แนวเลขจะมาไหมหรืออะไรจะมาไหมยังไงก็ ถ้าชอบรับฟังรับชมก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันนะครับ เนาะเข้ามารับชมรับฟังอย่างเดียวก็ได้ครับเพราะผมไม่ได้รัน7วันผมเพิ่งมาลงอาทิตย์นึงลงมาแค่วันเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ <laughs> สำหรับหวยลาวสตาร์วันนี้เป็นเช่นไร วันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ วิ่งบนลูดล่างศูนย์หน้ามีหน้ามาครับ ศูนย์ครับศูนย์วันนี้0 0 1 0ก็ใครชอบแนวทางของผมไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็มีโฆษณาให้ด้วยครับเป็นช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับวันนี้วันจ่ายใช่ไหมครับวันนี้วันจ่ายนะวันจ่าย พรุ่งนี้วันไหว้ใช่ไหม ใช่ไหมครับผมจำไม่ได้น่าจะใช่นะตามปฏิทิน60สำหรับลาวพัฒนา ลาวสตาร์ ไม่ว่าตรุษจีนอะไรไม่หยุดครับ 70 10 60 70 90ครับผม90 16 17ครับ ร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่ง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามากดติดตามร้อยมัดหนึ่งคืออะไรก็เอาไปเล่น3ตัวครับ001 061 071 091 116 117ประมาณนี้เนาะก็ฝากไว้ในใจเธอครับอีกแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับผม